สวัสดีเด้อจ้าเอ้ย Tutaphafan ค่ะเบิ้งคลิปนี้เอ้ยนะพาเอ็ดเตอคลิปนี้เอ้ยนะพามาอันนี้ค่ะเอ้ยนะมาพาย่างขนมปังเอ้ยนะมามาปิ้งขนมปังมาปิ้งขนมปังทาเนยแล้วเอ้ยนะมากินกับอันเอ้ยซื้อสลัดอันพันมาดอกค่ะบ่ได้เอ็ดเอาเด้อนี่ค่ะอันนี้สลัดอันไก่อันนี้สลัดอันแฮมค่ะนี่ไก่แฮมแล้วก็มันจะมีไข่อยู่แต่ว่าต้องมารีบกินนะคะจนว่ามันหมดเวลามันหมดอายุเสียค่ะก็เหลืออยู่เหิงอยู่ดอกค่ะนี่มันก็เหลืออยู่เหิงอยู่อ่ะอันนี้เอ้ยซื้อพันมาเอ้ยก็นำมากินกับขนมปังปิ้งเอ้ยนะทาเนยแล้วเอ้ยนะปิ้งพันจักน้อยละค่ะเบิ้งมาเด้อมาเอ็ดนำกันเด้อเบิ้งขนมปังปิ้งเอ้ยก็นะทาเนยซะก่อนเนาะทาเนยนี่เอ้ยก็เอากล้องลงแบบนี้แล้วบัวเนาะค่ะเนาะเบิ้งเอ้ยเบิ้งดูถ่ายเองกินเองทำเองค่ะเบิ้งโทษด้วยจ้ะเด้ออันปรับกล้องลงจะน้อยค่ะเอาเอ้ยนะเอ้ยนะทาเนยทาขนมปังเสนยแล้วเอ้ยนะปิ้งแม่นเด้อมาเอ็ดนำกันค่ะม่วนๆขนมปังสองชิ้นดอกค่ะเอ้ยอันเอาพันออกมาทาเนยน้อยๆบางๆแน่ค่ะมันจังกรอบเลยเนาะอันนี้ก็เครื่องปิ้งเบิ้งเอ้ยตั้งเสื้อไฟร้อนๆแล้วล่ะค่ะนี่แบบนี้แล้วบอกค่ะเอ้ยทาข้างเดียวเด้อเอ้ยสิเอาผสมกันแบบนี้แล้วเอ้ยจังปิ้นทางอันวันนี้ก็เอานี่ลงแล้วบอกค่ะนี่ค่ะนี่รอสักครู่จ้าช่วงรอนี่ก็เก็บอันเนยเข้าตู้เย็นก่อนเด้อจ้าเด้อ บ่เปิดมันกันดูค่ะ โอ้ นี่ เอ้า มีการติดอีกด้วยฮะ โอ้ก็อย่างบ่อันนั้นค่ะ ต้องรอแป๊บนึง ทาเนยน้อยไปเนาะค่ะเนาะ เอา เอากันนะปิ้นทางนี้หน่อยนึงค่ะ พอดีแซ่บ นะ ปิ้นใส่พัน อีกข้างนึงกรอบๆเดี๋ยวหน่อยนึงค่ะ แป๊บเดียว อืม อ่ะลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ปกติพันสิดีแต่ว่าเอ้ยบ่ได้เอากรอบขนาดนั้นเด้อจ้ะเด้อนี่สะพอดีนี่ค่ะ พอดี สำหรับเอ้ยสิพอดีค่ะ เบิ่งดึง ออกก่อน ไฟฟ้านี่ก็ต้องปิดพันเด้อค่ะเบิ่งนี่ค่ะ ที่ไว้จะน้อยพันสิเป็นแห้งๆกรอบๆมา วันนี้ก็นี่บ่ค่ะเบิ่ง อืม เอ้ยก็นำมาทาอัน ทานี่บ่ค่ะทาอันสลัดเอ้ยนี่บ่มา ทาสลัดก็ต้อง ตั้งกล้องมุมใหม่ก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เดี๋ยวมันสิ บ่เห็นกันเนาะเบิ่ง นี่จ้าอันนี้ก็ หน้าตาขนมปังปิ้งเอ้ย Tutaphafan วันนี้มาค่ะมากินนำกันเด้อจ้าเด้อกินกับสลัดแฮมกับสลัดไก่จ้ะ บ่ได้เอ็ดได้ค่ะซื้อเพิ่นมาเด้อจ้า มาค่ะแซ่บๆอ่ะ บ่แม่ล่วงลงซ้ำเอานี่ มาจ้า